ฉันเห็นด้วยกับได้เรื่องครูมารุตนะ ถ้าครูไม่ยอมรับครูยังไม่มีหลักฐานน่ะคงทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ถ้าจะเอาผิดคนอย่างครูมารุตอะ ฉันว่าต้องมีหลักฐานที่แน่นหนากว่านี้ ตำรวจต้องการพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุพยานโดยรอบพยานแวดล้อม แล้วน่าจะต้องหาให้ครบเลยนะ
โห แกรู้ได้ไงอ่ะ
ดูซีรีส์เยอะ
อ๋อ เจ๋งดีอ่ะ แต่แกจะเอาหลักฐานมาจากไหนอ่ะ
ฉันว่ามีคนหนึ่งที่ช่วยจบเรื่องนี้ได้
เธอแน่ใจแล้วใช่ไหมปริม
แน่ใจค่ะ หนู ทำผิดกับเรนไว้เยอะมากเลยอะ จะขอโทษต่อหน้าก็ไม่ได้แล้ว หนูคิดว่าหนูต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อชดใช้กับสิ่งที่หนูทำไปอะครู ไม่งั้นคงรู้สึกผิดแบบนี้ไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย
งั้นถ้าเธอแน่ใจ แล้วก็พร้อมที่จะรับผลที่ตามมาแล้ว ครูจะช่วยเธอ
มีคนส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้ดู
ว่าไง เป็นไงบ้างอะ แต่ ถ้าให้เดาก็คงไม่สบายดีเท่าไหร่ใช่ไหม เซอร์ไพรส์ดีที่เห็นปิม เอาจริงๆนะ ถ้ามันไม่สุดๆอะ ปิมก็คงไม่อยากจะทักพี่ไปด้วยซ้ำ แต่วันเนี้ย ปิมตั้งใจมาอัดคลิปให้พี่ ไม่ได้มีใครบังคับหรอกนะ ตั้งใจจริงๆ แล้วก็ อยากจะขอบคุณพี่อีกหลายๆเรื่องเลย แต่เรื่องที่พี่หลอกใช้ปิมอะ พี่หลอกใช้ปิมเรื่องเรน ปิมโคตรโกรธเลยนะ พี่ทั้ง หลอกใช้ปิมเรื่องคอปเตอร์ หลอกให้ปิมส่งคลิปให้อาร์ตี้ จนคลิปมันไวรัลขนาดนั้นอะ แล้วก็เพราะไอ้คลิปเหี้ยนั่นแหละ เรนถึงต้องฆ่าตัวตายอะปิมแม่งโคตรรู้สึกแย่เลย ไม่ว่าจะทำยังไงไอ้ความรู้สึกในใจนี้มันก็ไม่หายไปสักทีอะปิมไม่รู้จะทำยังไงอะ ปิมแค่อยากจะชดใช้อะไรสักอย่างกับสิ่งที่ปิมทำลงไป อะไรก็ได้อะไรสักอย่างมันดีขึ้นน่ะ ถ้าปิมรู้ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ปิมคงไม่ทำหรอก แต่จะมาพูดตอนนี้มันก็สายไปแล้ว ตลอดเวลาที่เราคบกันอะ พี่เป็นคน support ปิมมาตลอด ช่วยปิมแก้ปัญหาทุกเรื่องเลย ทั้งเรื่องที่บ้านปิมเรื่องครอบครัวเรื่องเงิน หรือแม้แต่ความฝันของปิมพี่ก็ยังใส่ใจแล้วก็ดูแลมันมาตลอดอะ ปิมขอบคุณพี่มากๆเลยนะ ที่ผ่านมา ปิมมีความสุขมากเลย แต่วันนี้ ปิม มีเรื่องสำคัญมากๆอยากจะให้พี่ช่วย มันคงจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ปิมจะขอพี่แล้วแหละ เพื่อนปิมต้องตายไป ตายไปพร้อมกับเรื่องโกหก แล้วปิมก็มีส่วนในการที่ทำให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นน่ะ ปิมไม่อยากรู้สึกผิดแบบนี้ไปตลอดชีวิตปิมอยากชดใช้อะไรสักอย่าง อย่างน้อยปิมอยากบอกให้สังคมเขารับรู้ว่าจริงๆแล้วเพื่อนปิมไม่ใช่แบบนั้น ทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องโกหก
พี่เจ มีแค่พี่คนเดียวนะที่ช่วยได้อะ พี่รู้เรื่องทุกอย่าง พี่สามารถทำให้เรื่องนี้มันดีขึ้นได้นะ อย่างน้อยสักนิดนึงอะ ปิมขอนะพี่ ปิมขอจริงๆ ถ้าพี่รู้เรื่องอะไรอะ พี่บอกกับตำรวจไปนะ ขอนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับที่ผ่านมา ถือว่า ให้นี่มันเป็นเรื่องราวเรื่องดีๆสุดท้ายที่พี่จะทำให้ปิมนะ